สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้คลิปนี้สิมี แนวทางเลขเด่น นะครับ มาเว้าสู่กันฟังนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ มาจากการจินตนาการล้วนๆนะครับ มาจากจินตนาการของผมล้วนๆนั่งจับสังเกตผลหวยย้อนหลังเนาะ อันที่อยู่ตรงหน้านี่คือผลหวยที่ออกในวันที่ เท่าไหร่ก่อนวันที่1มีนาคมนะครับนะ วันที่1มีนาคมนะครับ ตั้งแต่ปี53นะครับ จนถึง1มีนาคมปี65ครับผม 12 ปีย้อนหลัง เป็นยัง จังเป็น 12 ปีย้อนหลังบ่มีหยังหลายครับ <laughs> สมุด เฮ็ดแล้วเขียนชัดนะครับ <laughs> มันได้ส่ำนี้นะ เว้นบรรทัดให้มันเห็นชัดๆก็ได้ส่ำนี้ได้12บรรทัดนะครับผมบ่มีหยังหลาย ถ้าสิเอา24งวดนะ มันสิติดกันนะ มันสิชิดกันเกินไป มันสิบ่รู้เรื่อง นะครับผม นี่คือที่มาที่ไป เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดอยากได้ข้อมูล ที่มันแน่นๆนะครับ ก็สามารถย้อนหลังไป 20-30 ปีก็ได้นะครับ ผมหามาให้เว้ากัน ได้แค่12งวดครับ เพราะว่าเพื่อความสะดวกในการนำเสนอเนาะ ไอ้ที่ผมทิ้งท้ายไว้เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวเข้ามาคุยกันเรื่องจุดสังเกตตัวเลข7เนาะ นี่97 97นี่79นี่7หลายอีหลี นะ นับเบิ่งแล้วนี่1 2 3 4 5 6 7 12 ปีเนี่ยเลข7เอาแต่2ตัวล่างนะครับ มา7ตัวแล้วนะครับ รวมทั้งหลักหน่วยกับหลัก10นะครับ เอาแค่2ตัวล่างเนาะ มาบอกถึงคลิปนี้แล้วกัน คลิปนี้นะครับ สูตรนี้ตั้งต้นด้วยหลักแสน เดี๋ยวขอซูมกัน หลักแสนรางวัลที่1นะครับเด้อ เนี่ย แล้วก็มีเลขคงที่นำนะครับ หลักแสนบวก2นะ หลักแสนบวก2เลข2นี่คือเลขคงที่นะครับ บวกกับ ทุกตัวเลยนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ2บวก2ได้4เนาะ2บวก2ได้4เอา4ไว้ในใจเราก็นับเพิ่ม5 6 7 8 9เห็นปะ มาเบิ่งผลในงวด ปี54ครับผม037กับ97เข้าชุด2ตัวเลยนะครับ เข้าชุด2ตัวล่างนะนี่97แถม7เด่นบนต่างหากครับผม นะ อันนี้ล่ะ6บวก2เท่ากับ8ครับ เอา8ไว้ในใจนับต่อ5ครั้งครับ สิได้เลขวิน6ตัว5ตัวเนาะได้เลขวิน6 5ตัว9 6บวก2เท่ากับ8นะครับ9 0 1 2 3 มาเบิ่งผลครับ 518 กับ 79 อันนี้อาจสิบ่เข้าชุด 2 ตัวแบบงวดที่แล้วนะ ก็สิมีเลขเด่นอยู่ 2 ตัวเนาะ มีเลข 1นะ 1เด่นบนครับ 9เด่นล่าง จากเลข 5 ตัวนะ อันนี้ก็สามารถเอาไปเฮ็ดเป็นเลขวิ่งเล่นรูดได้นะครับ แต่มาเบิ่งกันก่อนว่าสถิติทั้งหมด 12 ปีเนี่ย ตำแหน่งใดมันสิเด่นสุดนะครับ อ้าว 4อีกแล้วเนาะ 4ก็เป็น 5เนาะ ถ้านับมาจาก 8เนาะ นี่ 6บวก2เท่ากับ 8เนาะ มันก็สิได้ 81อยู่นะ 18อยู่นะครับ แต่ว่าเอาตามสูตรนี้แหละนะครับ ผู้ใดสิต่อยอดแปลงสูตรก็ได้นะ 5 4 5 6 7 8 9 มาเบิ่งผลครับ 2 4 1 กับ 3 7 อันนี้มีตัวเดียวนะ เลข 7ครับ 9บวก2เท่ากับ 11ครับ 2 3 4 5 6 ถ้ามันบวกได้หลัก 10เนาะ ได้ 2หลักเนาะครับ เอาเฉพาะหลักหน่วยของผลบวกนะครับเนาะ 2บวก9ได้ 11นะครับ ก็ไปคือเลข 1นั่นแหละ เอาเลข 1ไว้ในใจก็นับต่ออีกนะครับ มาเบิ่งผลครับ 318 บนนะครับ 3 5ล่าง 5เลขวิน 2 ตัว เนี่ย เข้า 2 ปีแล้วนะครับ มาเบิ่งนะครับ เอาเลข 2อีกคือเก่านะครับนะ เป็นเลขเก้าคือเก่าเนาะ 2 3 4 5 6 มาเบิ่งผลนะครับ ในปี 58เนาะ 2 3 7 2 3 ขาดเลข 7ตัวเดียวครับ แล้วก็ 3 4ล่างนะ เลขวินเข้า 2 ตัวล่างอยู่นะครับนะ จากสถิตินี่ 3 ปี เข้า 2 ตัวล่าง 3 ปีเลยนะครับนะ เอาต่อมาครับ 2บวก2เท่ากับ 4นะครับ นับจาก 5 6 7 8 9 ปาด มาเบิ่งผลปี 59ครับ 6 8 9 นี่ 6 8 9 แล้วก็ 06ครับ อันนี้แตก3ตัวเลยนะ แต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นจังซี่ทุกงวดแม่นบ่ล่ะนะครับ เข้าใจตรงกันเนาะ มันบ่ได้เป็นจังซี่ทุกงวดนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากนำเสนอคือมันมีเลขเด่นครับ มีเลขเด่นแน่นอน เอาไปเบิ่งกัน4บวก2เท่ากับ6ครับ นับต่อที่7 8 9 0 1นะครับ มาเบิ่งผลปี60ครับ4 5 3บ่มาเลย78นี่เห็นบ่78ล่างครับผม เข้าชุด2โตนะครับ4งวดแล้วนะ4ปีแล้วนะ เลข9อีกตามเคยครับ9บวก2เท่ากับ11เนาะนับต่อที่2 3 4 5 6 7 7เอาให้ยัง <laughs> มันได้6ตัวตัวน่ะกิตติ ขอโทษครับขอโทษ อยากได้เลขหลาย มาเบิ่งผลครับ415โอ้4ขาดเลข1ตัวเดียวเนาะถ้านับจาก1ก็สิได้อยู่เด้นี่นะแต่ว่าบ่เอาครับ ตามสูตร ผู้ใดอยากแปลงก็แล้วแต่ก็ได้ตามสบายแล้วก็29สิเห็นว่าเลข5ตัวเนี่ย ติดเด่น3ตัวนะ จับเลขเด่นได้จักตัวหนึ่งเนาะ นะครับ อย่างสมมุติจับได้เลข5หรือเลข2ไงเนาะ อย่างน้อยๆก็ได้เลขรูดนะครับ ถ้าจับได้เลข4มันจะได้แต่วิ่งอย่างเดียวเนาะวิ่งบนอย่างเดียว อ้าวต่อมาครับ9บวก2บวก7เท่ากับ9นะเริ่มต้นที่0ครับ10 11 12 13 14มาเบิ่งผลนะครับในปี62นะ650 0ตัวเดียวครับ พอข้างล่าง65นะบ่มีแล้วนะ2บวก3เป็น5นะครับเท่ากับ5นะ เริ่มต้นที่6ครับ7 8 9 0มาเบิ่งผลปี63ครับ638โอ้ บน6เตี้ยทีตี938 938ผมขอโทษครับ นะ938ข้างล่าง98บ้า เลข8เลข9เด่นทั้งบนทั้งล่างครับ แค่2ตัวนะ มีเลขเด่นแค่2ตัวแต่ว่าเหมือนได้4ตัวนะครับ นะจากเลข5ตัวเนาะ ถ้าจับ8เด่นนี่ลูดบนลูดล่างเลยสบายตัวเลย ต่อมาที่เลข8นะครับปี63เนาะ บวกกับ2ตัวคงที่ก็จะได้10นะครับแต่ว่านับเริ่มที่1 2 3 4 5นะครับผม มาเบิ่งผลในปี64ครับผม538 5ขาดเลข8ตัวเดียวข้างล่าง73 5 ตัวเด่น2ตัวครับแต่ว่ามีเลข3เด่นบนเด่นล่าง คือกันกับตัวนี้เลยนะครับ8นี่เนาะ ต่อมาครับ ผลล่าสุดเนาะอันนี้ก็เริ่มต้นที่1คือเก่าเนาะเพราะว่าเลข8ด้วยกัน8 1 2 3 4 5มาเบิ่งผลครับ905กับ07เลข5เด่นตัวเดียวครับ มีเลขเด่นแน่นอนแต่ว่าถ้าเด่นตัวเดียวแบบเนี้ยค่อนข้างลำบาก <laughs> นะครับ ค่อนข้างลำบากในการ หาเลขเด่นเนาะ อ่ะที่นี่ เข้าชุด2ตัวนะครับเลขวินเนี่ยนะครับ แค่4ครั้งนะครับ7 4ปีเนาะ แต่ว่าในทุกรอบมันสิมีเลขเด่นอยู่ แต่ว่ามันก็สิลำบากอยู่เนาะเพราะว่ามัน หน่อยโตเกิน ในช่วงท้ายๆเนาะ มีอยู่2รอบมั้งที่เด่นแค่ตัวเดียวนะครับ รอบนี้รอบปี64มาปี65เนาะ ใส่อะไรอีกตัวหนึ่ง นี่รอบปี61มาปี62นะครับนอกนั้นก็2โตขึ้นครับ มานับเบิ้งนะ ตำแหน่งที่1นะครับ1 2 3 4 5อ้าว5ครั้ง ตำแหน่งที่1เนาะ ลืมนี่ว่า2ครับสตาร์ทโดยเลข0เนาะ เลขคาดการณ์เลขวินก็คือ3นะ4 5 6นะ3 4 5 6นี่คือ เลขวินในงวดวันที่1มีนาคม2566นะครับเนาะ ถามว่ามีเลขเด่นบ่ผมก็มั่นใจคือเก่าแหละว่ามีเลขเด่น อันนี้ตรงกับ ไอ้ตัวเลขที่ผมปล่อยไปด้วยนะ457เนี่ยเนาะ <laughs> นี่นะ457ขอให้มาได้แม่เนาะ เอ้ามานับตำแหน่งที่2ครับ ตำแหน่งที่2นี่1 2 3 4 5 6 7ตำแหน่งที่2นี่7ครั้งนะครับ ในรอบ12ปีเนาะตำแหน่งที่3ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้10ครั้งเลยนะ ตำแหน่งที่4ครับ1 2 3 4 5 5ครั้ง และสุดท้ายตำแหน่งที่5นะครับ1 2 3 4 ตำแหน่งที่3 10 ครั้ง งวดนี้ตรงกับเลข5ครับตำแหน่งที่3 1 2 3 4 5นะครับ รองลงมาก็เป็นตำแหน่งที่2นะ คือเลข4บ้า เขาเก็บ จากวิธีการนี้นะวิธีการมโนของผมเลยนะ หาครับ5เด่น ตามนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ถ้าผู้ใดเห็นว่าเป็นเรื่อง บ้าบอข้อแตกหรือจังใดก็แล้วแต่นะครับบ่ว่ากันนะ มัน เป็นการสังเกตนะครับจับสังเกตของผมนี่แหละมโนล้วนๆนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเลขออกตัวใดเนาะ วิธีการง่ายๆคือจินตนาการครับผม นะ วิธีการหาตัวเลขมันก็มีหลายแบบเนาะบางคนก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะสายมูเนาะ ส่วนใหญ่ก็สายมูซุมื้อนี้ <laughs> นะครับ การคำนวณนะจับสังเกตอันนี้เอิ้นว่าการคำนวณเนาะบวกคำนวณพร้อมเนาะจับสังเกตผลหวยย้อนหลังเนาะ แล้วก็มา สร้างวิธีเอาเอง <laughs> วิธีการกับบทมี มหาลัยใดเขา เปิดสอนนะครับนะ นั่งจินตนาการเอาเองเพราะฉะนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อสวัสดีครับ